คือมันมีแต่คนบ้าเท่านั้นแหละครับที่ทำแต่สิ่งเดิมๆแล้วต้องการผลลัพธ์ที่แตกต่าง ดูคลิปนี้ 3 นาทีนะไม่ต้องเสียเวลาทั้งปีนะครับผมในการทำนาข้าวอินทรีย์เพื่อให้มีรายได้หลักแสนนะครับผมคือต้องบอกก่อนนะครับผมว่าคือโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นในส่วนของเกษตรกรหรือคนที่ทำนาเนาะถ้าอยากมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับผมก็คือต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องมีพื้นที่เยอะๆนะครับผมแล้วก็ทำหลายๆรอบใน1ปีนะครับผมบางคนก็ทำทั้งปีครับผมอาจจะทั้งนาปังแล้วก็นาปีด้วยนะครับผมซึ่งตรงนี้เองเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยแบบบางทีมันก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องใช้แรงนะครับผมในการจัดการเนาะต้องเสียแรงในการจัดการนะครับผมแต่สิ่งที่ผมคิดก็คือว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ทำในส่วนของนาข้าวนะครับผมที่มันมีพื้นที่ที่ไม่เยอะสัก1ไร่ครับผมแต่ทำยังไงนะครับให้มันมีมูลค่าที่เพิ่มขึ้นเอาง่ายคือเน้นคุณภาพไม่ต้องเน้นปริมาณนะครับผมอันนี้คือโจทย์นะคือเน้นคุณภาพนะครับแล้วทีนี้คำว่าเน้นคุณภาพมันต้องทำยังไงล่ะทีนี้เราก็ต้องมาดูครับว่ามันมีวิธีการหรือว่าเครื่องมืออะไรที่มันจะทำให้มันได้คุณภาพแล้วมีรายได้แบบหลักแสนโดยที่เราไม่ต้องไปทำแบบ 20-30 ไร่แล้วทำทั้งปีแบบนั้นนะครับจริงๆก็ต้องบอกว่า ช่องทางที่1นะครับผมเราอาจจะทำเป็นในส่วนของพันธุ์ข้าวนะครับในการ ขยายพันธุ์นะครับผมในการจำหน่ายพันธุ์ก็ได้นะครับผมซึ่งผมก็เลือกวิธีนี้นะเป็นเบื้องต้นนะครับผมซึ่งตรงนี้แหละมันก็สามารถต่อยอดเพื่อทำให้เรามีรายได้ตรงนี้เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมหรือวิธีที่2เนี่ยเราอาจจะนำในส่วนของผลผลิตที่เราทำในพื้นที่1ไร่ของเราเนี่ยครับผม1ไร่นี่แหละแล้วก็เอาไปแปรรูปเป็นในส่วนของ product ต่างๆซึ่งผมคิดไว้นะตอนนี้ก็คือ1แหละถ้าเป็นในส่วนของข้าวญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณสมบัติเด่นนะครับผมด้านความงามก็อาจจะทำในส่วนของสบู่จากข้าวญี่ปุ่นอย่างเงี้ยครับผมสบู่จากข้าวญี่ปุ่นอันนี้ก็ มันก็สามารถ สร้างผลลัพธ์ได้นะหรือสิ่งที่ผมมองไว้ก็คืออาจจะเป็นในส่วนของกาแฟจากข้าวญี่ปุ่นอย่างเงี้ยครับหรืออีกอย่างหนึ่งนะครับอาจจะทำในส่วนของเบียร์จากข้าวญี่ปุ่นก็ยังได้เห็นไหมครับเราทำแค่1ไร่ครับผมเน้นคุณภาพให้มันได้เป็นข้าวอินทรีย์ที่มีคุณภาพแล้วเรานำผลผลิตตรงนี้ครับมาต่อยอดให้มันมีในส่วนของมูลค่ามากขึ้นแล้วก็เราก็ใส่สตอรี่เหล่านี้เข้าไปนะครับผมอันนี้ก็คือสิ่งที่เราสามารถทำได้นะมันไม่จำเป็นต้องแบบโหต้องทำเป็น 20-30 ไร่ต้องแบบเสียเวลาทั้งปีอ่ะเพื่อที่จะให้มันมีรายได้หลักแสนนะครับผมอันนี้ก็คือทำครั้งเดียวทำน้อยๆแล้วก็ดูแลดีๆให้มันได้คุณภาพแล้วนำในส่วนของผลผลิตตรงนี้ครับผมไปต่อยอดนะครับผมแล้วก็เอานำไปในส่วนของแปรรูปนะครับให้มันมีมูลค่าหรือมี value ที่มากขึ้นนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือเป็น วิธีการหรือว่าสิ่งที่จะทำให้เราไปสู่ในส่วนของผลลัพธ์ที่เราต้องการนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นอีก แนวคิดหนึ่งนะที่ผมอยากจะมาแบ่งปันนะครับผมอันนี้ก็ลองเอาไปลองเอาไปทำดูเนาะในส่วนตรงนี้นะครับผมซึ่งผมทำแล้วนะครับผมพิสูจน์แล้วนะครับผมเนาะสำหรับ EP นี้ต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ